สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลสรุปผลการเยือนเกาหลีใต้ของประธานประเทศลาวท่านทองลุนศรีสุลิตมาชุดหนึ่ง ซึ่งการเยือนครั้งนี้เนี่ย มันน่าสนใจตรงที่ทุกอย่างดูจะถูกจัดวางมาอย่างพอดิบพอดีเลยนะครับ ทั้งการเยือนระดับผู้นำสูงสุดในรอบ 12 ปี แถมยังเกิดขึ้นตรงกับวาระครบรอบ 30 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตพอดีเป๊ะๆเลย
ใช่ค่ะ จังหวะเวลามันลงตัวมาก ลงตัวจนน่าตั้งคำถาม ซึ่งนี่ก็คือภารกิจของเราในวันนี้เลยนะคะ คือการเจาะลึกดูว่าเบื้องหลังภาพสวยๆ ของการจับมือกันในวาระครบรอบ 30 ปีนี้เนี่ย มันเป็นแค่การเฉลิมฉลองเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าเรากำลังเห็นการปรับหมากครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเกาหลีใต้ ที่จะส่งผลในระยะยาวกันแน่
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จากบริบทของการเยือนครั้งนี้ ท่านทองลุนตอบรับคำเชิญของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ลีเจมยง การที่ผู้นำสูงสุดไม่ได้ไปเยือนอย่างเป็นทางการนานถึง 12 ปี มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
การเว้นช่วงไปนานขนาดนั้นมันสะท้อนว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์อาจจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ คืออาจจะคุยกันในระดับเจ้าหน้าที่หรือระดับรัฐมนตรี แต่ไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ผู้นำสูงสุดต้องไปเจรจาด้วยตัวเอง การกลับมาเยือนในครั้งนี้ก็เลยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่ามีวาระใหม่เกิดขึ้น มีเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันในระดับนโยบายสูงสุด แล้วก็ทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้จริงจังกว่าเดิม ไม่ใช่แค่รักษาสถานะเดิมๆต่อไป
อ๋อ เหมือนกับว่า 12 ปีที่ผ่านมาคือการคบหาดูใจกันในระดับหนึ่ง แต่วันนี้พร้อมจะคุยเรื่องอนาคตที่จริงจังขึ้น ซึ่งบรรยากาศการหารือในทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงโซลในเช้าวันที่ 15 ธันวาคม ก็ดูจะชื่นมื่นมากเลยนะครับ ทางเกาหลีใต้ถึงกับใช้คำว่า การเยือนครั้งนี้เป็นขีดหมายอันสำคัญทางประวัติศาสตร์เลยทีเดียว คำพูดทางการทูตแบบนี้เราควรจะตีความมันแค่ไหนครับ
คือปกติแล้วคำพูดลักษณะนี้เป็นเรื่องปกติในทางการทูตอยู่แล้ว แต่ในบริบทนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่านั้นค่ะ เพราะมันไม่ได้จบแค่คำพูดสวยหรู แต่มันนำไปสู่การประกาศครั้งใหญ่ที่เป็นหัวใจของการเยือนครั้งนี้เลย ซึ่งทางฝั่งท่านทองลุนเองก็ปูทางมาอย่างดีนะคะ มีการกล่าวชื่นชมประธานาธิบดีลีเจมิยอง ทั้งเรื่องที่เพิ่งชนะเลือกตั้งเมื่อเดือนมิถุนายน แล้วก็ความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพเอเปกมันเป็นการส่งสารว่าลาวติดตามและให้ความสำคัญกับผู้นำเกาหลีใต้ยุคใหม่คนนี้ และพร้อมจะทำงานด้วยอย่างใกล้ชิดค่ะ
เหมือนการให้เกียรติกันและกันเพื่อนำไปสู่ข้อตกลงที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วข้อตกลงที่ว่าเป็นอะไรครับ
สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดแล้วก็เป็นเหมือนพาดหัวข่าวของการเยือนครั้งนี้เลยนะคะ คือการที่ทั้งสองประเทศประกาศยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือรอบด้าน หรือ Comprehensive Partnership ค่ะ
คำว่า หุ้นส่วนความร่วมมือรอบด้านนี่ ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ แต่ในทางปฏิบัติมันหมายถึงอะไรกันแน่ มันต่างจากความสัมพันธ์แบบเดิมๆยังไงครับ
มันต่างกันมากเลยค่ะ คำนี้ไม่ใช่แค่คำทางการทูตสวยๆ แต่มันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดในการทำงานร่วมกันเลย จากข้อมูลที่เรามี มันมีเป้าหมายหลักอยู่ 3 ข้อที่น่าสนใจมาก ข้อแรกคือ ยกระดับความร่วมมือทุกด้านให้ลึกและสูงขึ้นกว่าเดิม เน้นคำว่าทุกด้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจ แต่รวมถึงการเมืองสังคม วัฒนธรรม
ครับ แล้วข้อที่ 2 นะครับ
ข้อที่ 2 นี้สำคัญมาก คือการยกระดับนี้ต้องนำไปสู่ผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม หรือพูดง่ายๆก็คือต้องจับต้องได้สำหรับประชาชนของทั้งสองประเทศ ไม่ใช่แค่ข้อตกลงบนกระดาษ นี่คือการส่งสัญญาณว่าความร่วมมือต่อจากนี้ต้องวัดผลได้จริง เช่น คนลาวมีงานทำมากขึ้น นักลงทุนเกาหลีใต้ทำธุรกิจในลาวได้สะดวกขึ้น หรือนักท่องเที่ยวเดินทางไปมาหาสู่กันง่ายขึ้น
เข้าใจเลย คือเน้นผลลัพธ์ที่ประชาชนได้ประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่นักการเมืองจับมือกัน
ถูกต้องค่ะ และเป้าหมายสุดท้ายคือการมองไปไกลกว่าแค่ 2 ประเทศ คือการใช้ความร่วมมือนี้เพื่อส่งเสริมสันติภาพ และการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับภูมิภาคและระดับโลกด้วย ซึ่งนี่เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ว่าทั้งสองประเทศต้องการเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทเชิงบวกในเวทีสากลร่วมกันค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันดูมีโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การประกาศลอยๆ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ความร่วมมือที่ว่านี้มีเรื่องอะไรที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคุยกันเป็นพิเศษบ้าง
มีการลงรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนค่ะ แน่นอนว่าต้องเริ่มจากเรื่องคลาสสิกอย่างเศรษฐกิจการค้าการลงทุน ซึ่งเป็นแกนหลักอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือประเด็นด้านสังคมที่มีการระบุชัดถึงการศึกษา การท่องเที่ยว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแรงงาน ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่และสำคัญมากสำหรับทั้งสองประเทศค่ะ
แต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นในรายงานและสะดุดตามากเลย คือการที่ทั้งสองฝ่ายตกลงจะร่วมมือกันแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ แถมยังเจาะจงไปที่อาชญากรรมทางออนไลน์ด้วย เรื่องนี้มันโผล่ขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญระดับผู้นำคุยกันได้ยังไงครับ
นี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์มากค่ะ การหยิบยกเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันเชื่อมโยงโดยตรงกับยุทธศาสตร์ชาติของลาวเลยนะคะ ลองคิดตามนะคะ ลาวกำลังพยายามผลักดันตัวเองให้เป็น land linked หรือศูนย์กลางการเชื่อมโยงของภูมิภาค ซึ่งหมายความว่าในอนาคตจะมีข้อมูลโลจิสติก การเงิน การค้าดิจิทัลวิ่งผ่านลาวจำนวนมหาศาล
พอเศรษฐกิจดิจิทัลโตขึ้น ช่องโหว่และความเสี่ยงมันก็มากขึ้นตามมาเป็นเงาตามตัว
ใช่เลยค่ะ มันคือประตูที่เปิดรับพวกแก๊ง call center การฟอกเงินออนไลน์ อาชญากรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ เข้ามาด้วย ดังนั้นการที่เกาหลีใต้เสนอตัวเข้ามาช่วยสร้างความมั่นคงทางไซเบอร์ให้ลาว มันจึงไม่ใช่แค่การช่วยเหลือธรรมดา แต่มันคือการปกป้องการลงทุนของตัวเองในอนาคต และสร้างหลักประกันว่า ศูนย์กลางการเชื่อมโยงที่ลาวฝันไว้ จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการทำธุรกิจด้วย นี่เป็นการเดินเกมเชิงรุก ไม่ใช่การรอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยตามแก้ค่ะ
เป็นการมองการไกลมากเลยนะครับ คือไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังมองถึงการจัดการความเสี่ยงที่จะตามมาด้วย ซึ่งดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มองไปข้างหน้าอย่างเดียว มีการย้อนกลับไปพูดถึงความช่วยเหลือในอดีตด้วย
ถูกต้องค่ะ และนี่เป็นศิลปะทางการทูตที่สำคัญมาก ท่านทองลูนใช้โอกาสนี้ กล่าวขอบคุณเกาหลีใต้อย่างละเอียดสำหรับความช่วยเหลือในอดีต ซึ่งมันเป็นการตอกย้ำรากฐานของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้น มีการพูดถึงโครงการช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาหรือ ODA ซึ่งก็คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลต่อรัฐบาลสำหรับโครงการพัฒนาต่างๆ
แล้วก็มีเงินกู้จากกองทุน EDCF ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กองทุนความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ หรือ EDCF ที่ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโครงการที่น่าสนใจมาก คือโครงการแซมาเอินดง ที่ลาวเอาไปปรับใช้ในการพัฒนาชนบทค่ะ
โมเดลซามาเอินดงนี่มันคืออะไรล่ะครับ
มันคือโมเดลพัฒนาชนบทที่โด่งดังมากของเกาหลีใต้ในยุค 70 ค่ะ หัวใจของมันคือการให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมและเป็นเจ้าของโครงการพัฒนาของตัวเอง เช่น ชวนกันออกมาสร้างถนน ขุดคลอง พัฒนาหมู่บ้าน คือเน้นการพึ่งพาตัวเองและพลังของชุมชน การที่ลาวนำโมเดลนี้ไปใช้ก็เหมือนการเป็นยอมรับว่าแนวทางการพัฒนาของเกาหลีใต้นั้นได้ผลจริง
เป็นการหยิบยืมตำราความสำเร็จของเกาหลีใต้มาใช้เลย แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ยังมีความช่วยเหลือเฉพาะทางอย่างด้านสาธารณสุข การพัฒนาบุคลากร และประเด็นที่ค่อนข้างเจ็บปวดสำหรับลาวอย่างการเก็บกู้ระเบิดที่ไม่ทันแตกหรือ UXO ซึ่งเป็นมรดกจากสมัยสงครามเวียดนามที่ทำให้ลาวเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดต่อหัวประชากรมากที่สุดในโลก การช่วยเหลือเรื่องนี้จึงมีความหมายทางใจอย่างยิ่ง และล่าสุดเลยคือ การที่เกาหลีใต้คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังช่วยให้ลาวทำหน้าที่ประธานอาเซียนปี 2024 ได้อย่างราบรื่นค่ะ
การไล่เรียงความช่วยเหลือกันอย่างละเอียดแบบนี้ มันทำให้คำมั่นสัญญาในอนาคตดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก แล้วทางฝั่งเกาหลีใต้ให้คำมั่นสัญญาอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างครับ
ประธานาธิบดีลีแจมยองก็ให้คำมั่นที่ชัดเจนมากค่ะ นอกจากจะยืนยันว่าจะสนับสนุนเรื่องเดิมๆ อย่างแรงงานการศึกษาต่อไปแล้ว ยังมีไฮไลท์สำคัญที่ถือเป็นคำมั่นสัญญาเชิงยุทธศาสตร์เลย
นั่นก็คือ
คือการประกาศว่าจะสนับสนุนยุทธศาสตร์การเชื่อมโยงและเชื่อมต่อหรือ Land Link Strategy ของลาวอย่างเต็มที่ นี่คือการให้คำมั่นว่าจะช่วยผลักดันวาระแห่งชาติของลาว ในการเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือ Landlock ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงของภูมิภาคหรือ Land Link ให้ได้
คำว่าสนับสนุนนี่มันกว้างมากเลยนะครับ มันหมายถึงอะไรได้บ้าง เงินทุน เทคโนโลยี ห
หรือแค่การสนับสนุนทางการเมือง
นี่คือคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในแถลงการณ์มันยังไม่ได้ลงรายละเอียดถึงขั้นนั้น แต่มันเป็นการเปิดประตูบานใหญ่เอาไว้ การที่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างเกาหลีใต้ ประกาศตัวเป็นหุ้นส่วนในการผลักดันวิสัยทัศน์นี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การให้เงินช่วยเหลือ แต่มันหมายถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยี การเข้ามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น และการช่วยเปิดตลาดให้กับสินค้าและบริการที่จะเกิดขึ้นจากยุทธศาสตร์นี้ด้วย
เรียกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวในอนาคตของลาวเลยทีเดียว แล้วนอกจากการหารือทวิภาคียังมีเรื่องความร่วมมือในเวทีใหญ่ๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีการยืนยันว่าจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในกรอบความร่วมมืออาเซียนเกาหลีใต้ และกรอบเมฆหงส์เกาหลีใต้ด้วย เป็นการตอกย้ำว่าความร่วมมือนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ลาวกับเกาหลีใต้ แต่จะแผ่ขยายอิทธิพลออกไปในระดับภูมิภาคด้วย
ฟังดูแล้วครอบคลุมทุกมิติมากจริง ๆ นะครับ นอกจากการคุยกันของผู้นำแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์นี้ชัดขึ้น
มีค่ะ หลังการหารือผู้นำทั้งสองก็เป็นสักขีพยานในการลงนามเอกสารความร่วมมืออีก 3 ฉบับ ซึ่งเกี่ยวกับงานด้านอัยการและแรงงานโดยเฉพาะ นี่คือการเปลี่ยนคำพูดจากการหารือให้กลายเป็นข้อตกลงที่มีผลทางปฏิบัติจริง ๆ และอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ ท่านประธานประเทศทองลุนไม่ได้พบแค่เจ้าหน้าที่รัฐนะคะ แต่ยังจัดเวลาไปพบกับประธานสมาคมมิตรภาพเกาหลีใต้ลาว และที่สำคัญคือ ประธานกลุ่มบริษัทบูยงกรุ๊ป ซึ่งเป็นแชโบลยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ที่ลงทุนในลาวมานาน
อ๋อ การพบปะภาคธุรกิจและภาคประชาสังคมแบบนี้ มันก็ช่วยยืนยันแนวคิดหุ้นส่วนรอบด้านที่คุยกันไปตอนแรกเลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐต่อรัฐ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่หยั่งรากลึกลงไปในทุกภาคส่วน
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและรอบด้านอย่างแท้จริง ทั้งระดับบนสุดกลางและล่าง
ถ้าอย่างนั้นกลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราที่ว่า การเยือนครั้งนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ หรือเป็นการปรับหมากครั้งสำคัญ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ดูเหมือนว่าน้ำหนักจะเอนไปทางหลังมากกว่านะครับ
ดิฉันก็คิดอย่างนั้นค่ะ หลักฐานมันค่อนข้างชัดเจน ตั้งแต่การยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนความร่วมมือรอบด้าน ซึ่งมีเป้าหมายที่จับต้องได้ การกำหนดประเด็นความร่วมมือที่ทันสมัยและตอบโจทย์อนาคต อย่างเรื่องอาชญากรรมออนไลน์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นของเกาหลีใต้ที่จะเข้ามามีบทบาทในการผลักดันยุทธศาสตร์แลนด์ลิงก์ของลาว ทั้งหมดนี้มันเกินกว่าจะเป็นแค่การมาเยือนเพื่อร่วมฉลองครบรอบ 30 ปีธรรมดา
มันคือการวางศิลาฤกษ์สำหรับความสัมพันธ์ในอีก 30 ปีข้างหน้าเลยก็ว่าได้
ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายความคิดมากๆค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนว่าเกาหลีใต้จะเข้ามาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ในการช่วยลาวเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงของภูมิภาคให้สำเร็จ
ครับ แล้วคำถามคืออะไร
คำถามก็คือ ในภูมิภาคที่สปป.ลาวตั้งอยู่เนี่ย มันมีจุดยุทธศาสตร์ที่แวดล้อมไปด้วยผู้เล่นรายใหญ่อย่างจีน เวียดนามไทย การที่เกาหลีใต้ซึ่งถือเป็นผู้เล่นจากนอกภูมิภาค เข้ามาทุ่มเททรัพยากรและกลายเป็นหุ้นส่วนเชิงลึกกับลาว ในการปั้นให้เป็นหับของภูมิภาคมันจะเข้ามาเปลี่ยนสมการอำนาจ หรือเปลี่ยนแปลงพลวัตทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ ของทั้งภูมิภาคอาเซียนแผ่นดินใหญ่นี้ไปอย่างไรบ้าง นี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของลาวกับเกาหลีใต้อีกต่อไป แต่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทั้งภูมิภาคจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดในทศวรรษข้างหน้านี้ค่ะ